สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ กล้อง โกโปร ฮีโร่ เก้า black นะครับ อันนี้สั่งผ่าน ลาซาด้า นะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ มาดูว่ามีอะไรแถมมาในกล่องด้วยนะครับผมนี่ของทั้งหมดนะครับ ที่เพิ่งแกะเปิดออกมานะครับผม เห็นเลยอันแรกก็เป็นขากล้องนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ ตัวนี่เป็นขากล้อง อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวกล้องนะครับ กล่องอันนี้ก็จะเป็นขากล้องครับ Memory Card ครับ ตัวนี้แถมมาอยู่ที่ สามสิบสองกิก น่าจะเป็นตัวซิลิโคนกันน้ำหรือเปล่าครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องแบตเตอรี่นะครับ ที่แถมมาครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในอีกรอบนึงนะครับผม สุดท้ายก็น่าจะเป็นกระเป๋าครับ ตัวกระเป๋ามีในกล่องมีมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มแกะตัวกระเป๋าก่อนนะครับโอ้กระเป๋าใส่กล้องนะครับตรงนี้สวยงามน่าจะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ ขาตั้งกล้องนะครับสามน่าเป็นขาตั้งกล้องตัวนี้สามทางครับ ก็ นี่สั่งผ่าน ลาซาด้า นะครับ เป็นชุดคอมโบนะครับ ที่จะมีอุปกรณ์ ของเสริม อุปกรณ์เสริมและของแถมมาด้วยนะครับ ในในกล่อง อันนี้น่าจะเป็น แบตเตอรี่ครับ ฟิล์ม อันนี้ที่ชาร์จแบตครับ เป็นซิลิโคนกันน้ำครับผม ขาจับกล้องครับเวลาถ่าย ต่อไปก็จะเป็นมาเปิดตัว กล่องที่ใส่กล้องมานะครับ เฉพาะตัวกล้องตอนนี้ราคาใน ลาซาด้า น่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แพ็คของมาดีมากเลยนะ โกโปร ฮีโร่ เก้า แบล็ค เราจะเปิดตรงนี้ หรือเปล่า มาแล้วสิ่งที่เราคอยมา หลายวัน ในที่สุดก็มาถึง สักที นี่นะครับผม เราเปิดมาข้างใน ในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะครับ กล้อง แล้วก็มีแบตเตอรี่ สายชาร์จ น่าจะเป็นตัวจับครับ อันนี้เป็นตัวติดหมวกกันน็อกนะครับ นี่ตัวยึด นี่ตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวยังไงคอยมาดู ตอนที่เปิดใช้งานอีกรอบนึงนะครับผม